สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เขื่อนลำนางรองนะครับ ไปเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ชมดู ว่าบรรยากาศสวยบรรยากาศดีขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมสูงนะครับที่ผมเก็บ มาให้เพื่อนๆได้ชม อันนี้เป็นเป็นบรรยากาศ หน้าหาดหน้าเขื่อนนะครับ จะมีโซนร้านอาหารด้วย อันนี้จะเป็นโซน ด้านข้างๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศสวยมาก อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปได้ชมชิมอาหารอร่อยนะครับ อันนี้เป็นโซนหน้าเขื่อน เล่นน้ำได้นะครับ ทรายก็สะอาด โอเค อันนี้ก็จะเป็นโซนของ เรือ ของชาวบ้านนะครับ ที่ออกหาปลา ตามเขื่อน นะครับ ปลาธรรมชาติ บรรยากาศสวยนะครับ ริมหาด อีกเรื่องอย่างหนึ่งคือเขื่อนลำนางรองครับ ก็จะมีหาดทรายให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ อาจจะเป็นภาพ มุมสูงนะครับ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชม อันนี้บริเวณเขื่อนนะครับ โซนทาง ทิศใต้นะครับ อันนี้ฝั่งขวามือก็จะเป็นโซนป่า นะครับ เป็นป่ายูคาป่าเต็งรังนะครับ โซนนี้ก็ยังมีให้ ชมอยู่ คือบรรยากาศก็ยังสดชื่นอยู่ครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ฝั่งโซนนี้นะครับ ทิศเหนือนะฮะ ทิศเหนือจะเป็นโซน ร้านอาหารนะครับ อยู่ซ้ายมือของหาดน่าจะเป็นร้านอาหารโซนของอาหาร อาหารตามสั่ง ประเภทปลายำต่างๆนานานะครับ อาหารอีสาน ตามสั่งนะครับ สั่งได้ แล้วก็ฝั่ง แล้วก็ฝั่งเป็นสันเขื่อนนะครับ ถ่ายรูปได้อยากให้ท่านมาชมนะครับ